ครับผม เอากำแพงเจ็ดชั้นครับ ต้นนี้ก็ใช่ครับ นี่ครับผม ครับ ต้นนี้ ครับนี่อันนี้อยู่ตรงนี้สาม ครับแต่ผมเอาสองเอานี้ไอ้ตัวขาดแล้วตัวกลางนั้นเอาไว้ นี่ก็ใช่ ครับนี่ ใหญ่มากครับผมนี่ กำแพงกี่ชั้นครับนี่ผมเคยมาเก็บลูกของเขาไป เอาไปเพาะอยู่ครับผม อันนี้ผมเอาหลายครั้งแล้วครับผม โอ้ยเหนื่อย วันนี้ก็เอาแค่สองต้นครับผมสองต้นได้ เป็นคันรถโน่นรถปิกอัพจอดอยู่โน่น ครับ ช่วงนี้เป็นหน้างานครับผมสมุนไพรหาที่อยากตัวหรืออย่างตัวอยากแต่ตัว ก็ประมาณเกือบรถครับผมใช้เยอะครับนี่นะครับผมเหนื่อยผมนี่ เสียดายเขาก็ตัดแล้วค่อยๆนี่ใกล้ขาดเขาตัดแล้วก็ตัดท่อนใส่รถข้าวยังไม่ได้กินเลยครับผม นี่นะครับ กำแพงเจ็ดชั้นครับผม เดี๋ยวก็จะต้นเล็กเขาไปเพาะไว้ด้วยครับผมสักเห็นหลายต้นอยู่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้น ข้างหลังนี่เป็นพญาไฟ นี่ดำๆครับผมเข้ายาสามรากครับนี่พญาไฟครับผมดำๆว่าจะตัดเอาสักต้นไม่รู้จะได้หรือเปล่าเหนื่อยหิวข้าว ครับ นี่มาเอากำแพงเจ็ดชั้นครับ ครับ ครับผม นี่ครับผม ครับ นี่ตรงนี้มันสไลด์ นะครับเดินไม่ดีก็นู่นตกนี่ ครับเรายากหน่อย ครับเหนื่อยเหนื่อยแล้วมาเอาข้าวมาด้วยครับหิวข้าวโอเคครับผมกำแพงเจ็ดชั้นครับผมของแท้เลยครับผม